Bonnie on the beach ร้านคาเฟ่ริมชายหาดนะครับวันนี้ ลมเย็นสบาย ท้องฟ้า สบายอยู่ เมฆเยอะ แดดไม่แรง
มีน้องหมาน่ารักจังเลย เอาไปเลี้ยงสักตัวไหม พี่ภูมิ
<laughs>
ไปเลี้ยงสักตัวไหม
สนใจไหม
ถ่ายรูปแล้ว
ไม่หูกำเว้ยนี่มา
ถ่ายรูปแล้วหันหน้ามา
หันหน้ามาหันหน้าหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา
หันหน้ามา 1 2 3
หันหน้ามา
พี่ภูมิทำด้วยพี่ภูมิพี่ภูมิ พี่ภูมิทำด้วย
1 2
พี่ภูมิหันหน้าหาน้ำมด
ภูมิ
ดูน้อง
หันหน้ามา
เก๊ก
น้องพีมน้องพีมหันหน้ามาน้องพีม
เก๊กจอ
นี่
น้องพิมนั่ง
นั่งได้นั่งได้นั่งได้
นั่งคนละตัว นะขายื่นมาข้างหน้า
น้องภูมินั่ง
หันหน้าหาลุงเอส
นั่งดีๆนะ 1 2 3เซชี
ชี้ <laughs> ชี้ดีมากชี้ก้มหน้าเลย
น้องพิมจิ้มแก้ม จ๊ะ ภูมิ
พี่ภูมิทำเร็วพี่ภูมิทำแล้ว
พี่ภูมิทำจิ้มแก้มเร็ว
น้องพิม
พี่มาหันหน้ามาพี่หันหน้ามา
โอ
หัน้มาทางนี้
ดูกระลอกหลังลุงแอดชีดูกระลอกหลังลุงแอดจิ้มแก้มด้วย
<laughs> อ่ะพี่ภูมิไปต่อ
ใช่แล้วย่อผมอยากเก็บปลาไปเอาน้ำป่ะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยคอนโด ริมทะเล อ่ะไปต่อ เดิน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  เดินเดินตามทาง
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอดรองเท้า
เอามาจากทางนั้น
แม่
ไม่ตอนกดตอนกลางคืน โอ้มาหากินอะไรมาหา
โอ้วิวสวย
มาหากินอะไร
โอ้ยหมากิหมาคาบเป็ดด้วยไอ้ภูมิ
เป็ดปั๊บ
พี่พิมพ์หมาคาบเป็ดหมาคาบเป็ด
ได้อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำนั้น
อ๋อไม่ใช่ห่วงยาง
ห่วงยางห่วงยางน้องเพจของพี่พี่เพจใส่ห่วงยาง
ดูไหมดูไหม นั่งเล่นดีไหม หรือไปทะเล
ไปนั่ง
ป้าต้องไปดูก่อนไปดูก่อน
ทะเลครับ
เอามาไป
ห้ามลงครับยืนอยู่ตรงนี้ได้ แต่ห้ามลง นี่อยู่สูง
อ๋อลงไม่ได้ ลงไปได้ตกไปปีเลย
ลงบันไดตรงนี้ได้
เราต้องไปเล่นที่ โรงแรม นี่ลงไปไม่ได้ตกไปปีเลย ใช่แล้วมันนี่มันลงไม่ได้ ผู้ใหญ่ก็ฟรี ผู้ใหญ่ก็มาเล่นเป็นฟรีเลย ผู้ใหญ่เข้าไปนอนได้ไม่เป็นไร ที่ผมต้องไปตึกนะ
คลื่นลมดีพอประมาณ
ถ่ายวิดีโอ นี่ลงไม่ได้เพราะมันมีหาดเลย
ถ่ายรูปครับหนึ่งสอง
นี่ที่โรงแรมมีหาดลงนี่เรานี่
น้องพิมพ์ไปโน่นแล้ว
หาจ้องอยู่ไหน
ฮะ
นู่นที่โรงแรมนู่น
เดี๋ยวไปเล่นสวนน้ำกันเนาะ
ไปที่โรงแรมนู่นไปที่โรงแรมเอาดีกว่าเนาะ ที่พี่ภูมิไปอ่ะพี่ภูมิไปกับแม่พลอยอ่ะกับน้ำมดเขาอ่ะป้าไม่ได้ไปอ่ะไม่ชวนป้า
ป้าไปด้วย ผู้ชาย
เดี๋ยวไปข้างในแล้วกันข้างนอกร้อนเนาะ เดี๋ยวให้ภูมิแล้วกันเราไหลอีก
อ๋อใช่อยู่ที่เย็นดีกว่า อันนี้มาดูบดาย มาดูบดาย นี่ห่วงยางเป็ด มาเล่นห่วงยางมาใส่ห่วงยางเป็ดด้วย
ถ่ายรูปไหม นั่งนี่ถ่ายรูปนั่งนี่นั่งนี่สองคนถ่ายรูปพี่ภูมิมานั่งที่นี่ นั่งเป็น baby แล้ว baby
ไปนั่งรถเข็นแล้ว
baby มานั่งตรงนี้แล้ว ถ่ายรูป
<laughs> ลุกแล้ว
baby
มานั่งตรงนี้พี่ภูมินั่ง
baby นั่งแล้วนั่งเป็นชายนั่งชายหาดนั่งพักผ่อน
น้องพีมนั่งเหมือนพี่ภูมิ เออ ภูมิ feel มันได้
หัวนะ
นะ
ทำไมต้องเป็นหมาเต้าเป็ด
หมาใส่ห่วง
ใส่ห่วงยาง
ห่วงยางนะ
ขาดเหมือนกันนะหมด
อาปูภูมิ
เดี๋ยว
อ่ะ
ตอนแรกพี่ก็ว่าเป็นข้าเหมือนกันนะพอเดินมาอ้อมอ๋อเป็นว่าห่วง
บรรยากาศในร้าน Bonnie Holiday เล่นอะไร
บ้าผม
อืม
บ้าผม